เริ่มมาเผาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ตี 2เจ้า
เท่าไหร่นะ
ตี 2ค่ะ
ตีสอง
ค่ะ
อ๋อ ตีสองมาเผาข้าวหลามแล้ว วันหนึ่งเผากี่กระบอกนะครับ
ประมาณ2,000กระบอกเจ้า
ประมาณ 2,000 กระบอก เผาเยอะมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนอื่นๆกันต่อไป เผาเสร็จแล้วก็ต้องมาปอก อันนี้เตาไฟครับ เตาไฟ เผาเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งปอกกัน มีคนงานปอกเยอะแยะ ปอกเสร็จก็ต้องมาเหลา
อืม
เหลาให้สวยงาม
เนี่ย เราไว้สวยงาม
เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนอื่นๆ ปอก ด้านนี้ก็เป็นแผนกกรอก แผนกกรอก กรอกแล้วก็มา ทำ จุกปิดฝา จุกปิดฝาที่นี่ ที่นี่จุกปิดฝา นี่เป็นคนจุกปิดฝา สีดำนี่ข้างในใส่อะไรบ้างครับ
จะเป็นถั่วดำ
ถั่วดำ แล้วก็ขออนุญาตถามนะครับ สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินจะเป็นงาขี้ม่อน
สีน้ำเงินนี้ใส่งาขี้ม่อน
ค่ะ
ครับ สีน้ำเงินใส่งาขี้ม่อน ข้างนอกที่ขายเห็นมีสีแดงด้วย
อ๋อนั่นเขาจะเป็นข้าวเหนียวดำอะค่ะข้าวเหนียวดำนี่จะเสร็จก่อนเขา
เขา อ๋อสีแดงที่จุดสีแดงนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับ เมื่อ ทำการบรรจุและปิดฝาแล้วก็จะไปเผา เผาเสร็จแล้วก็มาปอกมาเหลาแล้วก็มาวางขายที่จุดตรงนี้ ครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาซื้อ
นี่นะ
ที่นี่ขายดีมาก
เขียวเขียวนี่เป็นยัง
นักท่องเที่ยวก็เข้ามาซื้อกัน มากมาย